สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วิธีเด้อจ้า วันนี้จะมาทำวิธีปลูกกุหลาบง่ายๆ ด้วย นี่หัวเชื้อที่ตุ๊กทำเอง น้ำซาวข้าว กะปิ ผงชูรส แล้วก็มียาชูกำลัง แล้วก็มีไข่เด้อจ้า ทำเอง อันนี้กุหลาบตุ๊กก็ปลูกได้เดือนกว่าๆ แล้วเด้อจ้า เดือนกว่าๆ แล้ว ออกมาแล้วดอกหนึ่ง อันนี้เดือนกว่าๆ แล้วจ้า เอาลงดินแล้ว อันนี้ก็ปลูกไว้แซมๆ กันเอาไว้ เพราะว่าตุ๊กเพาะพันธุ์เยอะมากเนาะ วันนี้ตุ๊กก็จะมาทำวิธีการเพาะพันธุ์ดอกกุหลาบเด้อจ้า มาทำตัดตอนกิ่ง แล้วก็เอามาปลูกมาเพาะมาชำเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๊กจะทำให้ดู ก็รดน้ำเนาะ รดน้ำก่อน ก็ตุ๊กก็รดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา วันนี้มาดูกัน อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าว อันนี้เป็นของดีนะจ้า ของดี นี่ ถ้าไม่ทำเองคงไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน ทำให้ใบเยอะ ดอกเยอะเด้อจ้าเด้อ อ่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะมาสาธิตให้ดูว่าตุ๊กทำยังไงถึงได้ดอกไม้สวยๆ แบบนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเด้อจ้า ก็มันอาจจะเป็นอะไรที่เรียวไปหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆ อ่ะ กล้องก็จะสั่น อะไรก็จะสั่นนิดหน่อย แต่ต้องขอโทษขออภัย พยายามเต็มที่เด้อเพื่อนๆ คืออยากให้เพื่อนๆ ปลูกกุหลาบแบบได้สวยงามเหมือนตุ๊กอะนะ เพื่อนๆ เอ้ย เจ้าค่ะเอ้ย อ่ะ เนี่ย นี่ ตุ๊กได้เอากิ่งพันธุ์มาเด้อเพื่อนๆ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ของเขาเนาะ จะไม่เอากิ่งพันธุ์ที่อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่แก่เกินไปเนาะจ้าเนาะ ได้ตัดมาแล้วก็ใส่น้ำไว้ด้วยเนาะ ใส่น้ำไว้ด้วย เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูเด้อเพื่อนๆ เด้อ อ่ะ แช่น้ำไว้ก่อน เอาแช่น้ำไว้ก่อน ตุ๊กก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้ ตุ๊กจะทำแค่ประมาณสองต้นก็พอเนาะ เพราะว่าที่ทำไว้น่ะ มันเยอะแล้ว อยากจะทำให้เพื่อนๆ ดูเฉยๆ อันนี้ก็คือแก้วน้ำธรรมดาเด้อจ้า แก้วน้ำธรรมดา แก้วน้ำเหลือใช้อะไรอย่างนี้น่ะ เราก็มาเจาะรูนิดนึง ตรงข้างล่างนี่เจาะรูนิดนึงเด้อจ้า เจาะรูนิดนึง อ่ะ ก็มือเปื้อนมืออะไรก็อย่าว่ากัน อ่ะ เราก็ใส่ดินลงไป ตุ๊กก็จะพยายามใส่ดินลงไปอย่างนี้เนาะ ดินอันนี้ผสมแล้วเด้อจ้า ก็มีดิน แล้วก็ทรายด้วย เราก็ได้แบบ นี่เห็นไหม มีทรายแล้วก็มีดินผสมกัน ให้เขาอุ้มน้ำได้ดีๆ กุหลาบจะได้ออกรากเร็วๆ เด้อเพื่อนๆ อ่ะ รดน้ำไว้ก่อน ทำง่ายๆเลยเพื่อนๆ แค่มีน้ำยาที่ตุ๊กทำเองอะ สุดยอดแล้ว เห็นดอกกุลิ ดอกกุลิ <laughs> ดอกมะลิ เห็นดอกไม้ตุ๊กไหม มันก็จะสวยงาม ดอกกุหลาบ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก มันก็จะได้แบบเป็นแบบสวยๆเด้อเพื่อนๆ อ่ะ ให้เขาอุ้มน้ำก่อนเนาะ นี่แหละวิธีการแรกทำอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาอุ้มน้ำก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นดีไหมเนาะ เดี๋ยวตุ๊กเปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนมุมกล้องให้มันสดใสกว่านี้ดีกว่า โอเค จ้ะจ๋า โอเค อ่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปปลูกดอกกุหลาบเด้อเพื่อนๆ ปลูกดอกกุหลาบ ชำดอกกุหลาบ จะทำยังไงให้ดอกกุหลาบแบบสวยแบบนี้ นี่ ปลูกไว้ อุ้ย มีน้องแมลงมากินด้วย มีน้องแมลงมากินด้วย ก็ตั้งใจทำมันก็จะออกมาสวยแบบนี้เด้อเพื่อนๆ อันนี้คือปลูกไว้แล้วจ้า ปลูกไว้แล้วประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละ เนาะ คือที่นี่ตุ๊กจะปลูกชำทำอะไรเองหมด ตุ๊กก็อยากให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้เราก็จะมาตัดหนามออกเด้อเพื่อนๆ เอาหนามออก ก็จะประมาณมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามตาเด้อจ้า เอาหนามออก พยายามจับเบาๆ อย่าให้น้องเขาช้ำเด้อจ้า พยายามอย่าให้ดอกกุหลาบช้ำเด้อ อย่าทำแบบรุนแรง ก็อย่างนี้เลย เอาหนามออกเด้อจ้า เพราะว่าหนามเขาก็จะดูดน้ำ ใบตุ๊กก็จะเอาออก ใบข้างล่าง ดู นี่ จะเหลือใบข้างบนไว้ ให้เขาหายใจแค่นั้นเอง นิดเดียว นิดเดียว เพื่อนๆดู อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้า ตุ๊กก็จะเริ่มทำแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มีน้ำยาของตุ๊กเนาะ น้ำยาของตุ๊ก ตุ๊กก็จะจุ่มเด้อพี่น้อง จุ่มลงไป จุ่มลงไปอย่างนี้ จุ่มสักหน่อยให้เขาแบบได้ดูดสารอาหารดูดอะไรก่อนจักหน่อย จุ่มเสร็จแล้วเราก็วาง แล้วก็จุ่มเสร็จแล้วก็วาง อ่ะ อันนี้ตุ๊กทำต้นเดียวก่อนดีกว่า ต้นเดียวก่อนดีกว่าเนาะ ดู นี่จุ่มแล้วเด้อจ้า จุ่มน้ำแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือดินที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมเพื่อนๆ ดินที่ผสมแล้วอะไรแล้วเตรียมไว้ ก็จะจัดเตรียมแบบนี้เลย ผสมไว้สวยงามมาก ดินดีเด้อพี่น้อง ดินดีดี กุหลาบนี่จะเป็นอะไรที่งอกไม่ยาก ถ้าเพื่อนๆ เข้าใจดอกไม้ เข้าใจอะไรงี้น่ะ มันงอกไม่ยากเด้อเพื่อนๆ ลองทำดูที่บ้าน แล้วเพื่อนๆ จะติดใจ เพื่อนๆ จะติดใจนะจ๊ะ อ่ะ ตุ๊กก็จะนำทางด้วยการเดินเด้อจ้ะ เพราะว่าไม่ให้เขาช้ำมากเนาะ อ่ะ ดินก็ร่วน ดินก็ดีดี นี่ ก็จะไม่ลงถึงก้นแก้วเด้อจ้าพี่น้อง เหลือก้นแก้วไว้จัก 3 เซนเด้อ นี่ อันนี้ที่เราตัดตกแต่งไว้แล้ว ชุบน้ำแล้ว ชุบน้ำวิเศษแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ อ่ะ เอาลงไป พี่น้องจะเห็นตาของมะลิเนาะ มะลิกุหลาบ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ประมาณอย่างนี้เด้อจ้าเด้อ อ่ะ ใครอยากปลูกทำตามได้ เพราะว่าไม่หวงสูตรเด้อจ้า ใครมีสูตรใหม่ๆ จะมาแนะนำตุ๊กก็มาแนะนำได้ ถ้าใครมีสูตรใหม่ๆ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาก็ดูดซึมน้ำไปเองเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเขาก็ดูดซึมน้ำของเขาไปเอง โอเค ตุ๊กก็จะมีเหลืออีกสองกิ่งที่ตุ๊กตัดมา แต่เดี๋ยวตุ๊กจะเอาไปปักชำที่อื่น นี่เห็นไหม กุหลาบหน้านี่ก็จะเป็นแบบจุดๆ หน่อยเด้อจ้า เพราะว่าหน้าหนาวมาแล้วก็หน้าร้อนมา แต่ตุ๊กก็สามารถทำได้ของตุ๊กอย่างนี้เนาะ เขาก็แบบสวยงามของเขา ตุ๊กไปยกเอาออกมาจากที่แสงแดดรำไร ตอนนี้มันเจอแสงแดดจ้าหน่อย มันก็เลยแบบรู้สึกจะแบบนั่นจักหน่อย แต่ก็สวยของตุ๊กนั่นแหละ ดู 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 สวยมากๆ เลยเพื่อนๆ ลองไปทำดูการปักชำที่ตุ๊กกำลังบอกเนาะ เป็นแบบง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ มีเทคนิคง่ายมากก็แค่ จุ่มน้ำซาวข้าวของเราที่เราหมักไว้หมมไว้ เนี่ย มันก็จะแบบเพิ่มรากเพิ่มอะไรมาอย่างสวยงามเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตุ๊กก็จะเอาไว้ปลูกตอนหลังดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนๆ ดู โอเค เดี๋ยวตุ๊กจะเอา อุ้ย ทะนุถนอมเด้อจ้า ชอบดอกไม้มากๆ อันนี้ก็จะเก็บไว้ เวลาว่างก็มาทำอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้เด้อจ้าเพื่อน ตอนนี้ก็ดู อันนี้เอาไปเก็บไว้ที่แดดรำไร คลุมพลาสติกหรือว่าไม่ต้องคลุมก็ได้ แต่อย่ารดน้ำเขาเยอะ แค่ฉีดน้ำ ฉีดน้ำให้เขาแบบรู้สึกว่าดินแบบชื้น ถ้าไม่งั้นจะเน่าเด้อพี่น้อง จะเน่าจ้ะ เพราะว่าเราได้จุ่ม เริ่มเพิ่มรากไปแล้วเนาะ นั่นแหละ ไม่ต้องรดน้ำมาก เอาพอดินชุ่มๆ ดินแบบชุ่มๆ แบบนี้เลยนี่เพื่อนๆ เอาไว้อย่างนี้เลยเด้อจ้า เราก็เอาไปไว้ในร่ม ในร่ม ใครจะคลุมพลาสติกก็ได้ ใครจะแบบเอาไว้ในร่มแบบให้เขาอยู่แบบไม่มีแสงแดด เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองแหละ อ่ะ ตอนนี้เด้อจ้า ตอนนี้ตุ๊กก็ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อกี้เด้อ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่เด้อจ้า เดี๋ยวตุ๊กจะมาให้ดู อันไหนที่ตุ๊กได้ทำไปแล้วเนาะ ก็รอประมาณเดือนหนึ่งเพื่อนๆ เดือนหนึ่งเด้อจ้า ลองมาดูกันว่ารากเขาจะออกแค่ไหน ตุ๊กก็จะคัดเอาแต่ต้นสวยๆ มาเนาะ ตุ๊กจะคัดเอาแต่ต้นสวยๆ มา ดู มันก็คือแบบ เขาก็จะแบบเฉา เพราะว่าตุ๊กไปเอามาทำวิดีโอเนาะ เพราะว่าเขาจะอยู่ที่ของเขาน่ะมันดีอยู่แล้ว ตุ๊กก็ไปเอาออกมา เพื่อจะมาให้พี่น้องดูว่าวิธีการปลูกก็เป็นอย่างนี้ ใบอะไรก็ตัดออกให้หมด อะไรอย่างนี้ พอผ่านมาได้เดือนกว่าๆ เดือนกว่าๆ เรามาดูกันว่าจะมีรากไหม น้องจะออกรากออกอะไรไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมเพื่อนๆ ดินจะไม่ค่อยชุ่มมาก เนี่ย ดินจะอยู่อย่างเงี้ย มันกำลังดีเด้อเพื่อนๆ กำลังดี อันนี้ก็คือ เดี๋ยว นี่ ดินอย่างงี้กำลังดีเลยเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวน้องเขาก็จะมีรากออกรากมาให้เราดูเอง เนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้ตุ๊กก็ทำแบบสดๆ ให้เพื่อนๆ ดูนั่นแหละ แต่ว่าตุ๊กไม่รู้ว่าเขาจะมีรากไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าเขาสวยอย่างนี้เขาต้องมีรากอยู่แล้วแหละเพื่อนๆ เพราะว่าตุ๊กมั่นใจ เพราะว่าปลูกบ่อย สามารถ อันนี้เพิ่งรดน้ำเสร็จ สามารถดูได้เด้อจ้ะนี่ ซูมดูใกล้ๆ ดูรากเขาตรงนี้เพื่อนๆ ดูราก เห็นไหม รากออกมาสวยงามมาก ดู เราจะไม่ไปแตะต้องเขาจนกว่าตุ๊กจะเอาลงดินเด้อจ้า รากสวยงามมาก อันนี้ก็เกือบลงดินได้แล้วเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวตอนตุ๊กมีเวลาเยอะๆ ตุ๊กจะเอามาลงดินเนาะ อันนี้ตุ๊กเพิ่งรดน้ำไปเด้อเพื่อนๆ ดูราก สวยไหม นี่ รากก็จะออกมาแบบนี้เลย นี่ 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 สวยงามมาก โอ้โห ตุ๊กทำได้เพื่อนก็ต้องทำได้ ตุ๊กทำได้เพื่อนก็ต้องทำได้ เอา โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวมาดูกันว่า อุ๊ย ขอโทษ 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 เดี๋ยวมาดู อันนี้เรียวจริงๆ เด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้ที่ตุ๊กทำไว้น่ะ ไอ้ที่ตุ๊กทำไว้น่ะ มันมีรากให้เราหรือยัง เดี๋ยวตุ๊กหาของกดขากล้องก่อน ถ้าไม่งั้นขากล้องมันจะแบบโยกเยก อ่ะ โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ วิธีทำก็ได้บอกแล้ว นี่ อ่ะ มาดูกัน อันไหนดีเนาะ อันไหนดีเนาะ อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ เรามาลองลุ้นดูว่ารากเขาจะออกเยอะไหม อ่ะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เกือบจะได้ลงดินแล้ว อันนี้ยาวแล้วเด้อจ้า มาดูกัน วิธีการเอาออกจากกระถางก็คือ อันนี้ก็คือ ดู ผลิใบ ผลิอะไร นี่เริ่มแล้ว เป็นตุ่มแล้วเพื่อนๆ ถ้าเขามีเป็นตุ่ม มีใบออกมาอย่างนี้น่ะ ก็คือเขากำลังสร้างรากสร้างอะไรได้แบบสวยงาม เดี๋ยวตุ๊กจะมาบีบๆ นวดๆ มาทำดู มาเอารากออก มา อุ้ย มาถอนดูว่ามีรากไหม แล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงดินกันเนาะ เอาไปลงกระถางใหญ่ ไปลงกระถางใหญ่แบบนี้ โอเค เวลาเทก็เอามืออย่างนี้เด้อจ้า มือสอดไปอย่างนี้เด้อ อ้าว จับ บีบหน่อย นวดหน่อย บีบนวดนวด เดี๋ยวเขาก็หลุดออกมา เพิ่งรดน้ำเด้อจ้า เพิ่งรดน้ำ โอ้ย จะมีรากให้เราไหมล่ะ อ่ะ ให้ดูกันสดๆ เลยนะจ้าเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม มาแกะดู ดูว่าจะมีรากไหม โอ้ย ดินดีมากๆ เลยเพื่อนๆ ดินดีมาก มาดูกัน เอา จะมีรากไหมเรา รากสวยมาก โอเค ดู เดี๋ยวตุ๊กจะล้างสักหน่อย ล้างรากให้เพื่อนๆดูสักหน่อย นี่จ้า งอกไหมลาว ดูจ้า นี่ รากออกมาเต็มเลยเพื่อนๆ นี่ กุหลาบก็กำลังแบบ เห็นไหม ถ้าเขามีราก ถ้าเขาแบบดูดน้ำดี ดูดดินดีอะ รากก็จะออกมาสวยแบบนี้เด้อจ้า ดู ไม่มีที่ติจ้า ดินก็จะติด มือก็จะเปื้อน ก็อย่าว่ากัน ดูจ้า ใครอยากทำ ทำแบบตุ๊กได้เลยเด้อจ้า รากออกมาสวยงามมาก ดู พยายามจับ อย่าจับเยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวช้ำ นี่ สวยไหม โอเคจ้าเพื่อนๆ ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ แบ่งปัน ดูจ้า โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิป